สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการอาชีวะอัปเกรด Special นะคะ รายการที่จะพาคุณเข้าสู่วงการอาชีวศึกษาไทยค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ กิ่งกมลวรรณคำพยอมค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ชื่อว่าครูวิมวราวงใหญ่ค่ะ ที่เป็นครูผู้สอนด้านสาขาเทคโนโลยีความงามค่ะ จากวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูวิมนะคะก็จะมาให้ความรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หรือมุมมองนะคะ ในด้านเทคโนโลยีความงามค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นที่ต้องการอย่างมากค่ะในตลาดแรงงานของประเทศไทยเรานั่นเองค่ะยังไงก็ขอเปิดตัวคุณครูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ที่มีแขกรับเชิญสวยขนาดนี้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าคำถามกันเลยนะคะเผื่อผู้ชมทางบ้านค่ะ อยากรู้จัก สาขาเทคโนโลยีความงามมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
คำถามแรกค่ะ อยากให้คุณครูวิมค่ะ แนะนำหลักสูตรระยะสั้นเทคโนโลยีความงาม ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยาที่เปิดสอนค่ะ มีหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับที่วิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยานะคะมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นหรือที่เราเรียกว่าปวพนะคะปวพเนี่ยจะเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะทางนะคะจะมี ลักษณะของหน่วยกิตหรือระยะเวลาเราจะเรียกว่าระยะเวลานับเป็นชั่วโมงนะคะแต่ถ้าในปวชปวสก็จะเป็นในส่วนของหน่วยกิตใช่ไหมคะอันนี้ก็จะนับเป็นชั่วโมงจะมีตั้งแต่6ชั่วโมง30ชั่วโมงนะคะที่เป็นระยะสั้นจริงๆ30ชั่วโมง45 60นะคะแล้วก็150หรือมากกว่า150เป็นต้นไปซึ่ง รายวิชาที่อยู่ในแผนกเราจะเรียกว่าแผนกนะคะเทคโนโลยีความงามของเราหรือค่ากรรมศาสตร์ทั่วไปเนี่ยของวิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ผมผิวนะคะเป็น external beauty นะคะทั้งหมดก็จะมีตั้งแต่สอนตัดผมชายนะคะตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะคะมีขั้นพื้นฐานขั้น advanced แล้วก็สมัยนิยมนะคะพวกทรงวินเทจต่างๆซึ่งครูเนี่ย ชั้นครูที่สอนผมชายเนี่ยก็มีอายุประสบการณ์ของงานโอ้ไม่ต่ำกว่า 20 ปีเลยนะคะก็คือเก่งและเชี่ยวชาญมากส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็เป็นหัวหน้าแผนกด้วยนะคะทำเป็นหัวหน้าความร่วมมือหัวหน้าแนะแนวด้วยนะคะก็จะอยู่ในเชิงของทั้งขั้นของกระบวนการของงานทางวิชาการแล้วก็งานของการจัดการเรียนการสอนซึ่งการเรียนการสอนที่คุณครูที่จัด สอนขึ้นมาก็จะมีตั้งแต่วิชาด้านเสริมสวยความงามก็คือทำผมนะคะด้านเป็นพวก hair dressing นะคะแล้วก็เป็นพวกเป็น beauty therapy ก็คือในด้านของสามารถนำไปประยุกต์ในด้านสปาและความงามค่ะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมด
คำถามต่อไปนะคะ หลักสูตรระยะสั้นค่ะ ที่สารพัดช่างสี่พระยาค่ะ มีจุดเด่นค่ะ อย่างไรบ้างนะคะ และก็สถาบันความงามของ ช่างสี่พระยาเนี่ยค่ะ มีความ เขาเรียกว่า แตกต่างกับสถาบันความงาม ทั่วไปอย่างไรคะ
ก็กระบวนการของการจัดการเรียนการสอนหรือหลักสูตรของสี่พระยาของเรานะคะสำหรับตัวอาจารย์เองนะคะตัวอาจารย์เองเนี่ย การเขาเรียกว่าการจัดการเรียนรู้อาจารย์จะใช้เป็น backward design คือเราจะอิงกับความเป็นตลาดแรงงาน เราจะมองถึงตลาดแรงงานก่อน backward design เนี่ยจะมี 3 หลักใหญ่ๆนะคะ หลักแรกของเรานะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ การ research goal ก็คือกลุ่มเป้าหมายเราจะมองที่ปลายก่อนว่าตลาดแรงงานตอนนี้ของด้านความงามเนี่ยต้องการอะไร อย่างเช่นยกตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ยตลาดแรงงานที่เราต้องการคือเกี่ยวกับช่างนวดเคยไป
นวดสปา
นวดสปาที่เป็นนวดศีรษะเป็น
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สไตล์เวียดนาม
เป็น ค่ะที่กำลังฮิต
เป็น hair massage ใช่กำลังฮิตอยู่
อยู่
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะนำมาในกระบวนการของขั้นที่ 2 พอเราไป search ว่า อ๋อ ตอนนี้นะเทรนด์อันนี้ยกตัวอย่างนะคะเทรนด์ที่ได้มาตรงนี้ในขั้นตอนของการที่2เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
plan assessment plan assessment ก็คือเป็นการ จัดการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ซึ่งอาจารย์จะแบ่งเป็น2เฟส คือเฟสของขั้นการเรียนการสอน อาจารย์จะวางกรุ๊ปใหญ่ เป็นอาจารย์จะใช้ MEAP
ค่ะ
จะใช้ MEAP ในการแบบกันขั้นนำขั้นจูงใจอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วน ในตัวของแบบวัดและประเมินผล ตัววัดและประเมินผลอาจารย์จะใช้หลักของการ STEM education
อืม
เห็นไหมคะ ซึ่ง STEM ก็จะรู้อยู่ว่าอ๋อจะได้ยินแต่ในระบบแบบว่าเป็นนักเรียนทั่วไป แต่ทำไมอาจารย์ถึงนำมาใช้กับ
หลักสูตรระยะสั้น
ใช่หลักสูตรระยะสั้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น best practice ที่อาจารย์พยายามที่จะผลักดันตรงนี้อยู่ STEM education นะคะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ย เราจะใช้ S คือ Science Science ก็คือด้านวิทยาศาสตร์ เราจะมีการเรียนการสอน อาจารย์จะสอนตั้งแต่ chemical ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง cosmetic ใช่ไหมคะโครงสร้างผิวโครงสร้างผม
ค่ะ
อาจารย์จะปูพื้นฐานเด็กทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ เคมีความงามนะคะ โครงสร้างผิวของสมอง T คือเทคโนโลยี เทคโนโลยีคืออาจารย์จะสอนเขาในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยี ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างงานเมื่อกี้ค่ะ งานสปาผม เราจะใช้ไดร์ในลักษณะไฟวัตต์เท่าไหร่โวลต์เท่าไหร่
อืม ค่ะ
ส่วนM ใช่ไหมคะ E กับ M E ก็คือ engineering กับ M นี่คือ mathematics mathematics ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอาจารย์ใช้สื่อในการสอน เราจะยกการไดร์ผมเนี่ย เราจะยกองศาเท่าไหร่
ก็คือเจาะลึกไปเลย
เจาะลึกไปเลย ซึ่งถ้าได้กระบวนการเนี้ย ส่วน E ก็คือ engineering engineering ก็คือกระบวนการการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าเราได้พวกนี้กันมาผนวกเป็นพื้นฐาน เขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานความรู้ให้กับเด็กเนี่ย
ค่ะ
เด็กจะไว ไวมากค่ะ ไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือไม่ เด็กจะไวขึ้นมากๆ ส่วนในขั้นตอนสุดท้ายของ backward design เนี่ย ก็จะเป็นการ เป็น plan assessment เอ้ยเป็น plan activity เป็น learning activity ก็คือกระบวนการของการจัดรูปแบบของการฝึกประสบการณ์หรือการปฏิบัติ ซึ่งอันนี้อาจารย์จะแยกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มผู้เรียนที่เขายังเป็นเด็กใหม่นะคะ เด็กใหม่พวกนี้เขาก็จะฝึกในห้องเรียนที่เราจำลองขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติการจริง มีการลูกค้า
ค่ะ
walk in ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาเด็กจะได้ตั้งแต่เป็น beauty consult มีการทำแบบประเมินว่าวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ผิววิเคราะห์ผมต่างๆ จากนั้นก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ เราก็จะต้องเช็คถึง เกี่ยวกับพวก การแพ้ของเขาหรือว่าการใช้ได้หรือไม่ได้ในเครื่องสำอาง จากนั้นเราก็จะมาขั้นตอนของการปฏิบัติ ปฏิบัติเสร็จก่อนที่พอเสร็จงานจ็อบแล้วเขานำลูกค้าออกไปแบบความพึงพอใจ อันนี้สำคัญนะคะว่าลูกค้ามีความพึงพอใจหรือไม่ เราจะต้อง survey เราก็จะเก็บตั้งแต่ต้นยันปลาย ซึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นเด็กที่มาเรียนใหม่ แต่ถ้าเด็กคนไหนที่เขามีร้านฝังตัวอยู่แล้วแล้วมาลงเรียน อันนี้ก็จะไปเก็บอีกทีนึงอะค่ะ
ค่ะ
เป็นการจัดการเรียนที่จะอยู่ในสถานประกอบการนั้นๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบนะคะ ที่ใช้หลักๆของเรานะคะ ใน สารพัดช่างสี่พระยาค่ะ
ได้ค่ะถ้าสมมติว่าผู้เรียนเนี่ยค่ะไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนว่า หลักสูตรระยะสั้นของเราเนี่ย จะค่อนข้างมีเลนจ์ของ อายุ
ก็คือ
ความรู้ใช่ค่ะคือมาแบบบางทีแบบอ๋อตายแล้ว
ค่ะอายุมากอายุน้อยก็เรียนได้
<laughs> มันจะต้องมีระยะเวลาในการที่จะนำทุกคนเนี่ยมาอยู่ในจุดกึ่งกลาง เราจะต้องคัดว่าเด็กกลุ่มไหนเป็นเด็กเก่งกลางอ่อน เก่งกลางอ่อนไม่ใช่ว่าเขาเรียนได้หรือไม่ได้นะคะ อ่อนนี่คือเขาไม่มีพื้นฐาน ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ไม่ว่าจะคุณจบป.ตรีป.โท หรือว่าคุณจะมีประสบการณ์ในด้านการบัญชีการเงินอะไรมานะคะ แต่พวกนี้เขาก็จะมีพื้นฐานในตัวของสมรรถนะของเขา ทีเนี้ยเราก็จะต้องแบบว่าคุณครูก็จะต้องมีเทคนิคในการดึงตรงนั้นน่ะเอามาสอน บางคนจบอาร์ตมา การสอนของเขาจะมีในลักษณะการจดจำที่เป็นรูปภาพ บางคนจบเกี่ยวกับบัญชีการเงิน เราก็จะต้องมีทักษะในการถ่ายทอดเอาตัววัดประเมินผล หรือว่าตัวแบบทดสอบ หรือว่ารูปลักษณะในการออกแบบอะค่ะออกแบบในตัวสื่อการสอนเนี่ยให้มันเป็นด้านการคำนวณอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องแบบว่าเจาะเด็กทีละคนทีละคนไป ซึ่งอันเนี้ยก็ มันทำให้ห้องเรียนแล้วเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนแบบเป็นครอบครัว เพื่อนช่วยเพื่อนเงี้ยค่ะก็นำหลักการนี้มาใช้นะคะ ก็จะมีความสุขในห้องด้วยค่ะ
แล้วผู้เรียนนะคะจากการจบหลักสูตรเนี้ยค่ะจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็ต่อยอดในธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
เราก็จะแบ่งเป็นนะคะผู้เรียนสำหรับที่อยู่ในวงการตลาดก็คือตลาดปัจจุบันที่คุณครูได้สอนเนี่ยคือแต่ละพื้นที่แต่ละบริบท
ค่ะ
ของงานเสริมสวยเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะคะของต่างจังหวัดก็ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าเราจะต้องไปดูที่กลุ่มลูกค้าไปดูที่พื้นที่ว่าต้องการอะไรแต่หลักๆแล้วเนี่ยตอนนี้แบบเทรนกระแสของสปา massage อะค่ะพวกสปาศีรษะยังมาเพราะฉะนั้นพื้นฐานของเขาสระใดสำคัญสระใดงานสระใดสำคัญที่สุดช่างเสริมสวยต่อให้คุณจะเรียนตัดผมบางคนมาเรียนตัดผมฉันจะไปเป็นช่างตัดผมอย่างเดียวสุดท้ายก็ต้องกลับมาเรียนสระไดอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิดคือเหมือนเป็น basic ที่จะต้องมีเกี่ยวกับเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
artist เกี่ยวกับ beauty artist นะคะจะต้องมีติดตัวแม้แต่คุณมาเรียนแต่งหน้าสุดท้ายแล้วอาจารย์
ค่ะ
สมมติอาจารย์สอนแต่งหน้าเนี่ยเด็กมาเรียนแต่งหน้าอาจารย์บอกว่าเธอต้องไปสระไดด้วยเพราะวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าช่างทำผมเธอไม่อยู่อย่างน้อยอ่ะเธอจับเขาอ่ะ
เราก็สามารถทำ
ไปไดผมไปหนีบผมไปม้วนแกนรอคือทุกอย่างอ่ะคุณต้องเรียนรู้ให้หมดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็น
ได้ ค่ะ
เขาเรียกว่านอกจากที่เราจะสอนอย่างเดียวเราจะต้องให้ความรู้หรือการเป็น guideline การปรับ attitude เขาที่เขาจะมาเรียนบางทีเขาไปดูเยอะแล้วเขามุ่งมั่นที่ฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันมีเงินฉันเปิดร้านเดี๋ยวนี้มีเงินเปิดร้านอย่างเดียวไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีเงินมากพอ
ใช่ <laughs>
กระบวนการทุกอย่างต้องลงมาเรียนแล้วหลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการลงมาเรียนค่ะลงมาเรียนกันมากมากเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ นอกจากสอนเรื่องเทคนิคหลักสูตรความงามแล้วค่ะ ด้านการจัดการและธุรกิจความงามการตลาดแล้วมีทักษะอย่างอื่นในการสื่อสารลูกค้าอะไรอย่างนี้สอนด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นทักษะหมายถึง ทักษะการบริหารจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มีหลักสูตรของเรานะคะที่พัฒนาร่วมกับสถานประกอบการนะคะเป็นเกี่ยวกับด้านการจัดการ
อืม
การจัดการในที่นี้หมายถึงกระบวนการของการแชร์เป็น coaching กันและกันกับพี่ๆที่อยู่ในสถานประกอบการที่ร่วมกัน MOU นะคะก็อย่างล่าสุดก็จะเป็นของ
การจริงๆค่ะ
อย่าง นำร่องก็จะเป็นสถาบันผมของ Sister Academy นะคะที่เข้ามาร่วมกับเราในการลงนามความร่วมมือแล้วก็พัฒนาหลักสูตรเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจสำหรับช่างผมมืออาชีพ
อื ม ค่ะ
โดยที่หลักๆเนี่ยเด็กเนี่ยพออบรมพื้นฐานจากเราเนี่ยเขาจะเข้าไปฝังตัวในสถานประกอบการแล้วทางสถาบันของ Academy เนี่ยเขาก็จะมีเครือข่ายในการเอาเด็กไปฝึกงานแล้วก็ลงปฏิบัติจริงซึ่งพวกนี้เขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การจัดการไม่ว่าก็จะเป็นการเปิดร้าน รูปแบบของการต้อนรับแขกการดูแลไฮยีนต่างๆซึ่งเราก็จะเข้าไปนิเทศนะคะซึ่งหลักสูตรนี้75ชั่วโมงเป็นโมเดลผ่านไปแล้ว1รุ่นล่าสุดได้รับการตอบรับที่ดีมากแล้วก็มีตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
ทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัด คือเอื้อให้กับเด็กที่เขาอยากมาเรียนเกี่ยวกับการจัดการร้านการเปิดร้านคือครูทุกคนเนี่ยถ่ายทอดเทคนิคตั้งแต่แบบเปิดร้านยังไงเสียภาษียังไงไปจดแจ้งที่ไหนเพราะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะในหน่วยของการทำงานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกเลยแม้แต่การออกแบบโลโก้
ค่ะ อืม
ออกแบบโลโก้ออกแบบป้ายนะคะที่จะเสียภาษีคำนวณระยะให้คือเรา ถ่ายทอดไปจากประสบการณ์
ให้แบบละเอียดจัดเต็ม
ที่ ให้แบบละเอียดเพราะว่าเกิดจากกระบวนการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรด้วยนะคะของทั้งเอกชนสถาบันเอกชนแล้วก็สถาบันของกระทรวงศึกษาของเราค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก่อนที่เราจะปิดรายการนะคะอยากให้ครูวิมค่ะฝากถึงท่านผู้ชมค่ะว่าวันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อยากมีอะไรฝากสามารถฝากที่ กล้องนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะก็ ขอฝาก การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นของวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยานะคะก็มีตั้งแต่ช่างอุตสาหกรรมนะคะช่างพาณิชยกรรมอาหารนะคะแล้วก็ความงามนะคะอุตสาหกรรมก็ยกตัวอย่างเช่น ช่างแอร์ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะคะช่างเชื่อมนะคะใครไปเรียนก็ได้ผู้หญิงก็เรียนก็ได้นะคะไปเชื่อมแบบมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะนะคะบางคนแบบอายุสูงแล้วมาเรียนไปทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ ช่างอะไรช่างยนต์นะคะช่างยนต์ตอนนี้เราก็มีทั้ง รถมอไซค์นะคะรถยนต์นะคะแล้วตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาหลักสูตรเปิดเกี่ยวกับระบบยานยนต์สมัยใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีพาณิชยกรรมพาณิชยกรรมก็มีตั้งแต่การทำบัญชีนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะคุณครูก็เก่งนะคะเราสามารถที่จะ ทำอะไรนะบัญชีในครัวเรือนนะคะพวกไปปรึกษาเขาได้พวกทำเกี่ยวกับพวกภาษีอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้แต่คอมพิวเตอร์เบื้องต้นพื้นฐานใครพิมพ์ไม่เป็นก็พิมพ์เองได้ฟหกดเอกอสวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ Illustrator การออกแบบหรือแม้แต่การใครอยากเปิดช่อง TikTok นะคะเปิดช่อง TikTok การทำสื่อการทำสติกเกอร์เนี่ยนะคะคุณครูเราก็มีพร้อมนะคะ แล้วก็อาหารโภชนาการเนี่ยมีตั้งแต่อาหารไทยนะคะอาหารไทยโบราณด้วยนะคะ อาหารไทยโบราณใช่แล้วก็มี
โบราณด้วย
อาหารนานาชาตินะคะมีเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่ต่างๆแล้วก็มีกาแฟก็มีลาเต้อาร์ตด้วยนะคะแล้วก็ที่สุดท้ายก็ของอาจารย์นะคะเทคโนโลยีความงามก็มีตั้งแต่ตัดผมชายนะคะแล้วก็ของคุณครูก็สอนตั้งแต่ตัดผมหญิง สระเซ็ตซอยนะคะ ทำสีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นของเราก็มี สถานประกอบการนะคะที่ทำความร่วมมือเข้ามาร่วมในการจัดการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลานะคะติดตามได้ที่หน้าเพจของสารพัดช่างสี่พระยาด้วยนะคะว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เรา ต่อไปค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้นะคะขอขอบคุณคุณครูวิมวราวงใหญ่นะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ในวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าค่ะ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ อาจจะได้รับข้อมูลหรือรับแรงบันดาลใจนะคะ ในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ ด้านอาชีพค่ะ เข้าสู่ความงามอย่างเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับผู้ชมนะคะหรือผู้ฟังค่ะ ที่สนใจ ในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรายการอาชีวะอัปเกรด Special ได้นะคะ ในทุก EP ค่ะ หรือว่าจะสามารถติดตามในช่องทางหลักได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ กิ่งกมลวรรณคำพยอมค่ะ กับคุณครูวิมนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ